สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันในตอนที่3นะคะ วันนี้เนี่ยจะพามาชมสวนนะคะ หลังจากที่เราได้ดูวิธีการทำปุ๋ยเพาะถั่วงอกไปแล้วนะคะ วันนี้คุณลุงวิสุทธ์จะพามาชมภาชนะต่างๆ ที่เราเหลือใช้ในครัวเรือนเรามาปลูกผักได้ยังไงนะคะ
นี่คือเป็นรถเข็นปูนก่อสร้างครับ
ค่ะ
ที่เขาเลิกใช้ไปแล้ว เขาทิ้งไปในโรง ของเก่า
ค่ะ
เราไปเจอเราก็ซื้อมาเก็บมา ขอเขามาบ้าง ทีนี้ก็เอามาปลูกต้นไม้
จะเห็นว่า
นะ
รถเข็นเก่าๆอย่างนี้ก็ใส่ดินลงไปปลูกได้
นี่ก็ปลูกได้ทุกอย่างครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะ ไอ้นี้อย่างเดียวครับ หลายอย่าง
สะระแหน่
นะอยู่ที่เราจะปลูก
ค่ะอันนี้ผักกูด
ครับ ผักกูดแล้วก็สะระแหน่แล้วก็มิ้นท์อะไรเราก็ปลูกได้ครับ
ค่ะ
โหระพากะเพราอะไรเราก็ปลูกได้เหมือนกัน
ค่ะผักที่เป็นผักกินใบอะไรก็ได้
ได้หมดครับ
ค่ะโอเค ทีนี้ลองมาเถิบมาอีกนิดนึงนี่ก็จะเป็นสวนแบบที่ถ้าบ้านใครบอกว่าไม่มีดินไม่มีพื้นดินแล้วปลูกไม่ได้นี่เป็นข้ออ้างไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่านี่คุณลุงทำให้เห็นแล้วค่ะอย่างนี้ทำยังไงคะคุณลุง
ตอนนี้เราทำเป็นกระบะ
ค่ะ
วางบนปูนเลย เพราะปูนนี่เราขุดไม่ได้
อืม
ต้องทำเป็นกระบะแล้วดินใส่แล้วทีนี้ก็
ค่ะ
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรลงไปในดินให้พร้อมแล้วทำเป็นโครงสร้างให้เขายึด ให้มะเขือเทศเนี่ยเป็นโครงสร้างให้เขา
ผักที่เลื้อยๆผักที่เลื้อยค่ะ
ก่อได้
อันนี้จะเป็น ล้อยาง
ครับล้อยาง
ล้อยางรถเก่าๆนี่นะคะหลังจากที่ไม่ได้ใช้แล้วก็ตัดขอบออกนะคะ
นะฮะตัดก่อน
ค่ะแล้วก็ปลูกได้นี่คุณลุงปลูกเป็นบวบกับเสาวรสนะคะ
ครับ
แอบเห็นมีใบย่านางด้วยนะคะที่นี่ปลูกสมุนไพรด้วยอัญชันค่ะที่เราทานน้ำอัญชันนะคะก็ใช้อัญชันจากในสวนเราค่ะแล้วก็
ถ้ามีใบยะนาง
ทางด้านนี้ ตรงไหนดี
นี่ก็เป็นรางจืดนะครับนี่เป็นรางจืด
นี่ก็ทำน้ำสมุนไพรได้นะคะช่
นี่เป็นรางจืด น้ำสมุนไพรรางจืด
วยขับพิษ ทางด้านนี้จะเป็น บ่อเขาเรียกว่าบ่อวงซีเมนต์นะคะ ใช่ อันนี้ก็จะมีคุณลุงเพิ่งลงเลย แล้วก็เราจะใช้แผงตรงนี้ซื้อได้เป็นแผงแบบแผงแม่ค้าที่จะรู้จักนะคะ มาล้อมให้กันสัตว์เลี้ยงเนาะมาคุยเขี่ยผักของเรา นี่ก็เป็นกวางตุ้งใบเพิ่งลงไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่ตรงนี้เราเรียก
นี่เป็นคีโฮนะ
ค่ะนี่เป็น จุดไฮไลท์ของเราในสวนเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เรียกว่า keyhole keyhole เป็นลักษณะยังไงบ้างคะคุณลุง
คือว่าตัวตรงกลางนี้เราจะวางลงถึงพื้นปูนเลยแล้วเราก็ปล่อยให้ช่องว่างตรงกลางแล้วก็เอาเศษอาหารเศษผักเศษใบไม้อะไรเรามาใส่ตรงกลางนี้เพื่อให้ย่อยสลาย
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ปลูกผักรอบๆคีโฮตรงนี้นะครับบนเนื้อดินเนี่ย
อือฮะ
ให้ผักเนี่ยดูดซึมอาหารจาก ในปล่องกลางนี้เลยครับ
อืม อ๋อกล่องปล่องกลางนี่คือต้องก่อจากพื้นขึ้นมาเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ครับต้องขึ้นมาจากพื้นเลยครับให้ลงถึงพื้นเลย
โอเค
ครับ
อืมโอเคแล้วพืชก็จะดูดสารอาหารเราทีนี้อย่างนี้แปลงนี้แสดงว่าเราไม่ต้องคอยเติมปุ๋ย
เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยอย่างอื่นแต่ว่าเราเติมเศษอาหารเศษผักลงไปในนี้แทน
อ๋อ ถ่ายไปในนี้เลยแล้วมันก็จะย่อยสลายไปเองเลยเหมือนที่เราคล้ายๆระบบการหมักที่เราพาไปดูในปิ่นโตในตอนที่ 2 นะคะ
ครับ ครับ ครับครับคล้ายกัน
โอเคแต่นี้เราหมักเสร็จลงไปในแปลงเรียกว่าคีโฮ
นี้พร้อมได้ให้ผักกินอาหารได้เลย
ไม่ต้องคอยเติมปุ๋ยนะคะ
อ่า
จะสังเกตว่าในสวนเรานะคะ จะมีการปลูกดอกไม้ด้วย แซมลงไปในแปลงผักนะคะ อย่างเช่นคุณลุงปลูกดาวกระจายแซมลงไปในแปลงผักด้วย
นะ ครับ
อย่างนี้ประโยชน์คืออะไรคะคุณลุง
คือช่วยแมลงครับเรื่องแมลงครับ
ค่ะ
แมลงบางชนิดเขาก็กลัวสีเหลือง
เออ
<laughs> ก็ไม่กล้าเข้ามายุ่ง
ค่ะ
นะ
แล้วก็อาจจะช่วยล่อแมลงแทนที่จะมากินผักก็ไปดมดอกไม้แทน
นะครับ นะ นะจะดอกไม้แทน
หลอกมันหลอก
แล้วที่เราก็ปลูก
ให้มาดู
ฟักขึ้นมาด้วยให้มันเลื้อยขึ้นข้างบนเพื่อรางแสงแดดให้เราด้วย
ค่ะ อ๋อใช่
นะ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นพื้นปูนเนี่ยมันจะร้อนมากๆนะคะ
จะร้อนครับ
คุณลุงก็จะมีระบบน้ำไว้
อ่า
แล้วก็ปลูกพืชที่เป็นเถาเลื้อยไว้ช่วยบังแดด
เลื้อย ไปบังแดดให้ข้างบน
ค่ะ นี่จะเป็นอ่างอาบน้ำเก่าๆเนาะเราก็จะเก็บมา ทำเป็นแปลงผักได้เหมือนกัน
เป็นอ่างอาบน้ำที่ไม่ใช้แล้ว
ที่นี่เราก็มีการปล่อยไม้ผลไม้เถาให้แก่ๆด้วยเนาะเอาไว้ทำพันธุ์
ครับ ใช่
เก็บเมล็ดพันธุ์เองนะคะ โอ้โห นี่นะคะ สุดยอดเลย ที่จริงเดินมาเหนื่อยๆอยากจะแอบเด็ดพริกชิม <laughs> แต่มันเด็ดไม่ได้ อยากจะโชว์ค่ะว่าพริกที่นี่นี่ดกมาก นี่เป็นผลงานการปลูกที่เราใช้ปุ๋ยที่นี่เลยนะคะ แล้วก็พืชผักการบำรุงโดยคุณลุงวิสุทธ์นะคะ ก็ที่จริงตอนนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนที่3 อย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครที่ชมรายการแล้วก็สนใจนะคะ ที่ศูนย์เรียนรู้ Organic Way ของเราเนี่ยอยู่ที่ราชบูรณะ 30 นะคะ มาง่ายมากๆเลยอยู่ตรงข้ามกสิกรสำนักงานใหญ่นะคะ ก็เปิดให้มาเยี่ยมชมนะคะ มาพูดคุยกับคุณลุงได้ทุกวันเลยค่ะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่เช้า 8 โมงจนถึงประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ มาที่นี่ได้แล้วก็ นอกจากนั้นเรายังมีกิจกรรมที่ทาง Organic Way เนี่ยจัดนะคะ เป็นการอบรมปลูกผักทุกวันเสาร์สัปดาห์แรกของทุกเดือนนะคะ ก็ในเดือนธันวาคมเนี่ยจะอยู่ที่วันเสาร์ที่ 13 ธันวานะคะ ก็ติดตามแล้วก็มาร่วมอบรมกันได้นะคะ วันนี้นี่น้องมิ้มกับคุณลุงวิสุทธ์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ในครั้งหน้า <laughs> หรือว่ามาเยี่ยมชมที่นี่ได้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เย้ บ๊ายบาย